ทหารทุกคนต้องอยู่ร่วมกัน3คน ก็ขอกราบสวัสดีกันด้วยนะครับพบกับผม SkynetCH อยู่กันในเกม GTA V part แรก มาเปิดตัวด้วยทหาร ลูกน้อง3ตัวกับรถ2คัน รถถังคัน รถหาอะไรไม่รู้คันหนึ่ง วันนี้ก็จะมาระบายความเครียดหน่อย มันจะไล่ทหารแล้วอะแล้วคือแบบ เนี่ยเดือนหน้านี้ก็คือแบบเมษาแล้วมันจะไล่ทหารแล้วอะแล้วกูรู้สึกว่ากูไม่อยากไปอะและกูมาเล่นเกมเพื่อระบายอารมณ์ไง <gasps> วันนี้ ต้องมาจัดการตำรวจหน่อยเครียดเครียดไม่มีอะไรแล้วตอนนี้อยากระบายเดี๋ยวแล้วเราไปแล้วกูเป็นผู้พันเองวันนี้ไปเลย ไปอีกคันหนึ่งมีนะเว้ย ไปเร็วไปเร็ว ไปเรียบร้อยไปได้บุก บุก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  อ้าวเร็วช้าจริงๆเลยว่ะมาจะถึงแล้ว สถานีตำรวจสถานีตำรวจ คุณตำรวจครับผมมาหาคุณตำรวจหน่อยว่าคิดถึงมากเลย ผมจะไล่ทหารแล้วพี่ผมขอเทสหน่อยแล้วกันครับ บุก มีใครอยู่ไหม คุณตำรวจ คุณตำรวจ ในเมื่อมันไม่มา มันเป็นหาอะไรไม่รู้เอาสัก5 ดาวไปเลยคุณตำรวจ จัดการมัน ลูกน้อง ปฏิบัติ มันมาเต็มเลย โอ้โหไงลูกน้องจับยิงมัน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  คนยิงตาย ชิบหายแล้ว มึงกับ ลูกน้องตาย ผู้พัน ไม่ดี ลาก่อนผู้ยา